สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับเป็นผู้เขียนหนังสือ สี่ เล่มนี้นะครับแล้วก็เล่มที่ ห้า ล่าสุดนะครับวินัยนักเทรดนะครับ วันนี้เป็นคลิปที่ผมได้แรงบันดาลใจมาจากต่างประเทศนะ เขาได้พูดถึงชื่อที่ว่า twenty best way to learn stock trading teach yourself fast นะฮะ ก็ตั้งชื่อว่า ยี่สิบ ขั้นตอนเรียนรู้การเทรดด้วยตัวเองครับ แบบรวดเร็วครับนะฮะผมไม่อยากใช้ใช้ว่ารวดเร็วนะ เพราะว่า จากที่ดูแล้วมันก็ไม่ได้จะเร็วอะไรนักหนานะครับมันก็ ช้าๆดีกว่านะผมว่านะ ที่มาจากนี้นะ Liberate Stock Trader นะครับเนี่ยชื่อนี้นะฮะ ก็ด้วยความที่เราก็มีประสบการณ์เรียนรู้ด้วยตัวเองมาก่อนนะเลย เอาหัวข้อเข้ามาแล้วก็มาขยายความให้คุณฟังแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะ หนึ่งก็บอกว่าให้อ่านหนังสือ การเทรดหุ้นที่ดีที่สุดครับก็ มากมายนะบ้านเราเนาะมีมากมายเลย ไม่รู้อะไรเดี๋ยวผมแนะนำให้อย่างนี้แล้วกันเนาะถ้าคุณไม่รู้จัก ที่ไหนนะ investing นะตรงนี้นะครับ investing ตัดเนี่ยฮะ เว็บไซต์นี่นะ นี่ครับ investing dot in dot th นะครับ เป็นแหล่งรวมนะฮะ ผมว่านะ เป็นร้านหนังสือออนไลน์ที่มีหนังสือให้คุณ หนังสือรวบรวมการเทรดการลงทุนภาษาไทยที่เยอะที่สุดนะครับ ผมไม่ได้ค่าคอมนะแต่ผมชอบผมชื่นชอบทีมงานที่นี่ฮะ <laughs> ก็เลย เลยแชร์แล้วกันถ้าคุณเริ่มต้นอยากรู้เนี่ย จริงๆเว็บไซต์นี้มีหมดทุกอย่างนะฮะมันมีทั้งพอดแคสต์คือ เขาเป็นร้านขายหนังสือออนไลน์ครับเขาจึงมีทุกอย่างที่ ที่ เหมือนกับรวบรวมให้ท่านได้ ข้อมูลในการ ลงทุนแล้วก็หนังสือ ไปด้วยนะครับก็เนี่ยลองไปอ่านดูได้นะครับเข้าเว็บไซต์เนี่ยนะ investing dot in dot th นะครับตามนี้นะฮะ ต่อมาครับ ชมภาพยนตร์ครับ เกี่ยวกับ การเทรดการลงทุนนะครับมีมากมายนะลอง search ดูแล้วกันอันนี้ผมไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่นะฮะ สาม ชมคลิปครับชมคลิปสอนการเทรดครับอันนี้ก็ YouTube นะ YouTube มากมายครับของผมเองก็มีนะครับถ้าท่านสนใจก็ ก็เป็นเซียว เซียวนะของผมนะก็น่าจะรู้จักกันดีฮะใคร ใครชมคลิปนี้ก็น่ารู้จักกันดีนะไม่อยากไม่ต้องพูดพูดมากนะ ต่อมาก็คือว่า ฟัง Audio Book ครับแล้วก็ Podcast เกี่ยวกับการเทรดครับ ก็มีมากมายเหมือนกันครับ คือสามารถดูพอดฟังพอดแคสต์ได้แล้วก็เดี๋ยวนี้นะ YouTube เองก็สามารถที่ฟังได้เช่นกันนะคืองานผมเองเองก็เป็น ก็สามารถฟังได้ครับ ถ้าเป็น YouTube Premium นะฮะ เอ่อมีหลายคนแนะนำให้ผมไปทำพอดแคสต์ด้วยผมขี้เกียจนะ เพราะว่า เอาที่เดียวแล้วกันนะครับ ยังไงซะ ผมก็อยากได้มีค่าขนมด้วยแล้วกันทำ YouTube แล้วกันนะ ถ้าท่านอยากฟังก็มาที่นี่ที่เดียวนะครับ ต่อมาอ่านบล็อกเกี่ยวกับการเทรดครับ ในเว็บไซต์นะเขาบอกว่าเขาก็แนะนำให้ไปอ่านที่บล็อกเขานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็เนี่ยฮะ ไม่มีจะไปที่ไหนก็ เซียว เจ็ด หนึ่ง ดอท คอม นะครับ Zyo เจ็ด หนึ่ง ดอท คอม เป็นบล็อกผมเองครับ เป็นบล็อกผมเองก็เดี๋ยว ถ้าจำไม่ได้ก็ไปดูลิงก์ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เว็บไซต์ผม เว็บไซต์ผมนะ เป็นบล็อกนะฮะ ก็มีเป็นพันบทความครับ แต่ก่อนนี้ผมอัพทุกวันนะ แต่เดี๋ยวนี้ก็สัปดาห์ละ สองสาม ครั้งครับ ให้ท่านอ่านอย่างต่อเนื่องนะฮะหกศึกษาจากมืออาชีพกับมือโปรครับ อันนี้จริงๆก็ศึกษาคุณสามารถตามงานผมได้นะ ผมเองก็ได้ทำคลิปที่เหมือนกับสรุปไอเดียนักเทรดที่สำเร็จนะครับ ทั้งคนที่เป็นชื่อดังจริงแล้วก็จากประสบการณ์จริงหลายคนที่เขาแชร์ผ่านทางผ่านทาง YouTube ผ่านทางเว็บไซต์เขานะครับ ผมก็ไปสรุปมาแล้วเล่าให้ท่านฟังครับ รวมถึงผมเองนะ จริงๆ สิ่งที่ผมทำตอนนี้ก็มันเหมือนเป็นการเดินทางไปสู่การเป็นมือโปรนะฮะ ท่านสามารถศึกษาจากสิ่งที่ผมพูดได้ก็มีช่องหนึ่งชื่อว่า CryptoZyo นะครับ ท่านก็เนี่ย CryptoZyo นะ CryptoZyo ก็ C R O ครับนะ R Y P T O Z Y O นะ ท่าน search นี้ได้ครับ CryptoZyo แล้วก็เป็น เป็นช่อง YouTube ที่ผมแชร์ครับ แชร์ประสบการณ์เทรดผมเองครับ เทรด eToro นะ ก็จะมีทั้งให้ท่านดูยอดผลงานผมนะว่าเออผมผมลงเงิน สองพัน เหรียญว่ามันจะโตเป็นเท่าไหร่ แล้วก็มีเรียนรอดาวมีอะไร คือมันเป็นเรียลิตี้ครับ ผมจะอัพให้ชม ผมสรุปให้ท่านชมทุกสัปดาห์นะ สัปดาห์ละครั้งก็สรุปเป็น weekly performance นะครับ แต่ว่าระหว่างวันผมก็จะมีมีเรื่องราวของการผมไปลงทุนที่ไปลงทุนที่เอ่อพวกคริปโตด้วยครับ ก็จะมีเอาพวกนี้มาให้ท่านชมด้วยครับ แล้วก็ Twitter นะ Twitter ถ้าท่านสนใจก็ลองไปไปดูได้ครับ Twitter นี่ลองลองไปไล่ คือถ้า Twitter ผมชอบอันหนึ่งผมก็ใช้ประจำคือผมจะ มีการติดตามครับติดตามพวก คือฝรั่งเขาเขาจะมี Twitter ตัวเองนะส่วนใหญ่นะทุก Market Wizard เนี่ย Market Wizard หรือเป็นผู้เขียนนะคุณแจ็คดิชเวเกอร์ แล้วก็ Market Wizard หลายคนครับพี่มาร์คมินเนวินี่อย่างเช่นพวกนะปีเตอร์แบรนด์พวกนี้ก็มีมากมายครับเราตามนะครับตรงนี้ ศึกษาจากเขาได้ครับคือ หนึ่งคือ ติดตามคลิปผมนะคลิปที่ช่องช่องเซียวเนี่ยฮะ สองคือ อ่าน เข้าเข้าชมทาง Twitter นะครับ Twitter ตาม Twitter ของคนสำเร็จแล้วก็สามคือเนี่ย ถ้าอยากดูว่าเส้นทางผมเป็นยังไงก็ไปที่ CryptoZyo นะครับนะฮะ เจ็ดครับทดลองใช้เครื่องมือดูกราฟฟรีก็มากมายนะเว็บไซต์เว็บไซต์ที่ใช้ดูกราฟฟรีครับนะ ของของเราก็มีสยามชาร์ตมีมากมายครับท่าน search แค่คำว่า ดูกราฟฟรีนะเดี๋ยวให้ท่านดูเลย Google เนี่ย Google ต้องใช้เป็นนะครับ ถ้าคุณใช้ไม่เป็นเนี่ยโอ้โห คุณตกยุคเลยแหละครับดูกราฟหุ้นนะฮะเนี่ย นะครับ ดูกราฟหุ้นนะครับ มันจะมี search เนี่ยไหมครับมีสยามชาร์ตมีเซตเนี่ยพวกนี้มากมายครับเนี่ยพวกนี้ แค่ Google ดูเดียวครับ Investor Set ก็มีเห็นไหมครับพวกนี้เนี่ยฮะมากมายครับ ของฟรีครับลองไปเปิดดูนะฮะ เอ่อซอฟต์แวร์ใช้ซอฟต์แวร์การซื้อขายหุ้นฟรี อันนี้ถ้าท่านถ้าท่านเปิดบัญชีเปิดบัญชีกับ กับโบรกเกอร์ไทยนะเขาก็จะมี มีซอฟต์แวร์ครับซอฟต์แวร์ซื้อขายได้เลยครับหรือไม่ ถ้าท่าน ถ้าท่านเปิดบัญชีต่างประเทศนะก็จะเป็นพวก eToro เงี้ย ก็จะมีเช่นกันครับมันจะมี แพลตฟอร์มการซื้อขายง่ายช่วงนี้นะมันไม่มีอะไรที่ต้องเสียตังค์นะฮะถ้าคุณไปเปิดบัญชีครับอย่างผมเนี่ย eToro ใช่ไหม มันก็จะมีพวกที่ให้ซื้อขายเช่นพวกเนี้ย ถ้าท่าน มันจะมี กราฟใช่ไหมจะมีกราฟเนี่ยปั๊บ คุณก็ เนี่ยมันจะมีการซื้อขายเนี่ยได้เช่นกันฮะแต่นี้เป็นการเทรดหุ้นต่างประเทศนะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือเดี๋ยวนี้ ปัจจุบันนี้ครับเรื่องราวของการ การใช้ แพลตฟอร์มการเทรดฟรีเนี่ยการเทรดมันไม่ต้องเสียเงินแล้วครับซอฟต์แวร์การซื้อขายนะ แค่คุณไปเปิดบัญชีเขาครับนะฮะก็ได้ใช้เครื่องมือฟรีๆนะครับนะฮะ ต่อมาเก้าค้นหานายหน้าซื้อขายหุ้นฟรี ซื้อซื้อขายหุ้นค่าคอมมิชชั่นฟรีนะครับก็ บ้านเราก็มีแทบหมดนะมั้ง โบรกเกอร์ไทยครับก็ลอง search ดูครับโบรกเกอร์ที่ ค่าคอมมิชชั่นฟรีครับอย่างผมใช้บัวหลวงก็ฟรีนะ ผมว่าบ้านเราเนี่ยโบรกเกอร์ไทย เอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฟรีหมดฮะ ของฝรั่งที่ผมใช้เมื่อกี้ eToro ก็ฟรีนะฮะของต่างประเทศนะครับ เอ่อต่อมา เตรียมกลยุทธ์การเทรดคุณครับคือคุณต้องรู้ว่าคุณ จะเทรดแบบไหนสไตล์ไหน บางคนก็แล้วแต่คนชอบนะบางที แต่เริ่มต้นมาเนี่ย สิ่งที่คุณเลือกครั้งแรกอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ อย่างผมมาด้วยการ เทรด ด้วยการลงทุน ผมมาสาย วี ไอ เลยล่ะ ผมศรัทธาดรนิเวศมากครับ อ่านหนังสือตีแตกมาก็ ผมจะเป็นดรนิเวศคนที่สองเลยมัน แต่ <laughs> พอมาเทรดจริงก็ไม่ไหวเว้ย เราไม่เหมาะกับการแบบซื้อหุ้นแบบพื้นฐานจริงว่าเราไม่สามารถ หาหาเรียกว่ามูลค่าที่แท้จริงได้มานะ แล้วก็ ทนไม่ได้เมื่อเมื่อมันขาดทุนเนี่ยนะ ผมเลยเปลี่ยนสไตล์มาเป็น เป็นการเทรดครับนะฮะเนี่ย ก็ลอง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 ศึกษาดูครับเรื่องนี้ว่าเอ๊ะ ลองศึกษาหลายๆอย่างพวกเนี้ยคือจริงๆไอ้พวกสไตล์เนี่ยท่านสามารถที่จะ ชมวิดีโอก็ได้ครับก็สอนมากมายนะอ่านหนังสือเนี่ย อ่านบล็อกก็ได้ครับนะฮะแล้วก็ศึกษาจากมืออาชีพก็ได้เนี่ยแค่แค่ท่านชม YouTube แล้วก็อ่านบล็อกก็ได้แนวทางนะฮะ ต่อมาครับสิบเอ็ดเรียนรู้ที่จะหลีกเลี่ยงความล้มเหลวนะฮะก็คือ เบื้องต้นนะ ผมแนะนำให้คุณ เอาตัวรอดให้ได้ก่อนนะฮะ เอาตัวรอดให้ได้ก่อนปีแรกผมสองปีแรกนะ อย่าเพิ่งรีบรวยเลย ว่าคุณไม่รู้อะไรเลยครับ คุณไม่รู้ว่าตลาดหุ้นทำงานยังไงจริงๆนะคือ อุปมาง่ายๆครับเหมือนกับคุณ เหมือนกับคุณเรียนจบปริญญาตรีแต่ตอนคุณไปทำงานอ่ะ ไม่มีใครให้คุณทำงานเลยหรอกเขาก็ให้ฝึกงานเนี่ยนะ ให้เวลาในการฝึกงานนะครับสัก ผมว่านะสี่เดือนยังน้อยไปนะ ถ้าเป็น ฝึกงานบ้านเราเป็นนะจริงๆฝึกงานถ้าเป็นเรียนปริญญาตรีก็ฝึกงานปีสี่ใช่ไหมปีหนึ่งแหละ ตอนที่คุณเข้าไป เข้าไปทำงานคุณก็ต้อง เขาเรียกโปรใช่ไหม เอ่อ ต้องเขาเรียกว่าโปรสักอย่างที่จะทดลองงานเหรอทดลองงานก่อนอะ กี่เดือนไม่รู้ สามสี่ เดือนมานะครับแล้วก็ค่อยได้ทำงานจริงซึ่งทำงานจริงปีแรกคุณก็ไม่ได้หรอกคุณก็ยังเรียนรู้จากรุ่นพี่อยู่ดีใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ย สองปีแรกนะ เรียนรู้ที่จะไม่หมดตัวก่อนครับ แนะนำนะครับว่าว่าลองอ่านเล่มนี้ดูนะครับนี่นี่เป็นสิ่งที่นักเทรดผู้แพ้เขาทำอะไรบ้างครับผมทำฮะเนี่ย และก็เล่มนี้จะเป็นสิ่งที่ ข้อมูลครับว่าเส้นทางการเทรดจริงๆของ เขาเรียกว่า learning curve ของนักเทรดจาก เริ่มต้นไปสู่สำเร็จต้องผ่านอะไรบ้างครับลองศึกษาดูสองเล่มเนี่ยนะฮะ ต่อมา กำหนดกฎการเทรดของคุณครับ กฎการเทรดสำคัญนะครับแต่ว่า กฎการเทรดต้องมีที่มาจากประสบการณ์คุณครับ ความผิดพลาดคุณฮะ เรื่องของกฎนี้ผมเขียนในเล่มนี้นะครับวินัยนักเทรดนะครับลองไปอ่านได้นะฮะ กฎการเทรดสำคัญนะ เพราะว่ามันจะเป็นตัว คือการเทรดจริงเป็นความเสี่ยงครับ พูดง่ายนะ คือความเสี่ยงที่จะหมดตัว ทำยังไงเราถึงจะไม่หมดตัว กฎการเทรดต้องออกแบบมาเพื่อที่จะป้องกันคุณนะฮะ สำคัญเรื่องนี้นะ แต่ว่า ส่วนใหญ่แล้ว นักเทรดมักจะโฟกัสไปที่กฎเกมรุกครับ กฎของการแบบ เดินหน้า แต่ว่า เกมบุกอะครับ นักเทรดส่วนใหญ่สนใจเกมบุก กฎเกมบุก แต่ น้อยนักที่จะสนใจเรื่องของเกมรับ เกมการป้องกันตัวเองนะฮะ กฎการเทรดที่ดีต้อง มีทั้งเกมบุกและเกมรับนะฮะ ก็แนะนำเล่มนี้ฮะ แนะนำเล่มนี้เลย ถ้าสนใจนะ เอ่อ ต่อมาครับ backtest ครับ backtest ระบบคุณครับ จริงๆ ระบบมันต้องมาจากนี้เนาะ สิบสาม ต้องมาจากมันต้องสิบครับนะ backtest ต้องมาพร้อมกลยุทธ์นะครับ backtest ก็ พยายามศึกษาดูครับว่า เปิดย้อนหลังนะ บางคนถ้าใช้ คอมพิวเตอร์เป็นเขาจะมีระบบเขาจะมี การทดสอบด้วยการใช้อัลกอริทึมอะไรต่างๆนานาครับนะฮะ ถ้าท่านไม่มีก็ต้อง ก็ต้องมีการทำการบ้านนะครับ อาจจะต้อง ลงสนามจริงก็ได้นะ แต่ว่าใช้เงินน้อยๆไปก่อนครับ เพื่อที่จะ ฝึกงาน เพื่อที่จะทดลองงานไปก่อนครับ สองปีทำไมคุณนะ ตรงนี้นะ backtest นะ ผมเองไม่ได้ backtest นะ ผมลงจริงเลย แล้วผมก็เจ็บเลย <laughs> เพราะผมจัดหนักนะ นี่แหละเหตุผลที่ทำไมผมถึงบอกคุณว่า สองปีแรกอย่าเพิ่งจัดหนักเลย ลงเงินน้อยๆก่อน เพื่อที่จะฝึกงานแล้วก็ทดลองงานไปก่อน เอาให้รู้ว่าคุณจะรอดจาก จากสนามนี้ยังไง แล้วค่อยจัดหนักจะดีกว่า คุณจะไปได้แบบกับผมนะฮะ ต่อมาคือเลือกบริการข่าวการซื้อขายแบบเรียลไทม์นี่ก็รับข่าวนะ รับข่าวเกี่ยวกับการเทรดก็นี่ก็ผมว่าไม่ใช่ปัญหาดู เออตอนนี้ Facebook ก็มีฟีดข่าวให้คุณชมมากมายครับนี่ไม่ไม่ต้องไปจ่ายเงินนะ เข้า Facebook ครับ เข้า Facebook แล้วก็ไป ไป follow หรือไปไลค์เพจที่ เป็นของโบรกเกอร์ครับ โอ้ข่าวคุณมากมายครับมหาศาลเนี่ย ต่อมา เลือกเครื่องมือครับ หรือพวก indicator อะไรต่างๆที่ที่คุณจะใช้ในการเทรดในการลงทุนนะครับ ถ้าเป็นสายผมไม่รู้สายพื้นฐานนะ แต่ว่าถ้าเป็นเทคนิคก็เนี่ยเลือกเลือกเอา เอาเลือก indicator สักอย่างครับ ที่คุณใช้แล้วคุณถนัดและคุณรู้สึกว่า มันมันเป็นวงสวิงคุณอะเออ ผมแนะนำนะ ให้ใช้ indicator ที่ที่ คุณสามารถเปิดหาได้ ตามเว็บไซต์ดูกราฟฟรีทั่วไปได้ครับ สำคัญนะครับนี่เพราะว่า ถ้า อย่าพยายามคุณอย่าพยายามเอา indicator ที่ ไม่มีตามท้องตลาดครับ เพราะว่า ไม่รู้สิเป็นผมเองนะ ผมจะหา indicator ที่มันเปิดกราฟฟรีดูได้เพราะว่า เวลาผมเองก็ไม่ค่อยอยู่กับที่บ้านที่ทำงานเท่าไหร่ผมชอบเดินไปข้างนอกใช่ไหมดังนั้นเนี่ย อะไรก็ตามที่ผมจะมาดูฟรีจากมือถือได้ ใช้เปิดเน็ตดูฟรีได้เนี่ยผมโอเคนะใช้มือถือดูได้ผมโอเคเนี่ยผมใช้ผมจึงเลือกใช้เส้นค่าเฉลี่ยไงแล้วก็ผมเลือกใช้ price pattern ที่ผมรู้จักดีที่สุดก็คือที่ผมเห็นแล้วผมแบบ มัน ยังไงดีอะสแกนแล้วมัน มันมันใช่ของผมอะคือผมชอบ Cup with Handle ครับเนี่ยผมใช้แค่นี้ครับ วี ซี พี ครับ Handle เนี่ยแล้วก็ Flat Base เงี้ยแค่นี้พอครับเอาแบบที่เราเห็นแล้วเราเห็นแล้วเราแบบปิ๊งทันทีว่ามันใช่อย่างเงี้ย ดีกว่าครับดีกว่าการที่คุณเลือกอะไรที่มันซับซ้อนนะการเทรดจริงไม่ควรซับซ้อนนะฮะ เพราะว่ายิ่งซับซ้อนคุณยิ่งยิ่งเสียเวลาเยอะพอเสียเวลาเยอะเนี่ย คุณจะไม่ทันนะฮะ ต่อมาครับ สิบหกก็คือ เทรดตามแผนครับลงมือเทรดตามแผนครับสิบเจ็ด วิเคราะห์ครับคือเทรดเสร็จเนี่ยก็ต้องวิเคราะห์ครับ วิเคราะห์แนวโน้มของตลาดจริงๆพวกนี้มันต้องมาตั้งมาตั้งแต่ มาตั้งแต่แผนนะนะมามาพร้อมกันนะครับเนี่ย ดำเนินการกับวิเคราะห์นี่ต้องมาพร้อมกัน วิเคราะห์ก่อนแล้วค่อยดำเนินการอย่างนี้ถูกต้องครับคือวิเคราะห์ที่ทางตลาดหุ้นคือว่า คุณ คุณมีสไตล์ยังไงอ่ะเออใช่ไหมอย่างผมเองเนี่ยนะ ผมเทรดตามแนวโน้มใช่ไหมผมสาย long ผมซื้อ ซื้อแพงขายแพงกว่าเงี้ย ผมต้องเลือกแนวโน้มที่สอดคล้องกับสไตล์ผมคือแนวโน้มขาขึ้นครับ พอเลือกแนวโน้มได้ผมก็ไปคัดหุ้นครับแบบนี้ครับ หรือบางที คุณอาจจะเปิดกราฟมาก่อนก็ได้เอ๊ะมีคนพูดถึงหุ้นตัวนี้เว้ยลองเปิดกราฟดูดิใช่ไหม เปิดกราฟปั๊บดูภาพเล็กก่อนแล้วก็ดูภาพใหญ่ภาพเล็กเอ้ยทำทำฐานดีเว้ยดูภาพใหญ่สิมันเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือเปล่าแล้วมันอยู่ช่วงไหนของการขึ้นแบบนี้ก็ได้เช่นกันครับ ดูทั้งภาพเล็กภาพใหญ่ครับแล้วคุณจะเนี่ย พอคุณวิเคราะห์ทิศทางปั๊บการดำเนินการจะมาพร้อมกันเลยครับต่อมาครับเมื่อคุณ เมื่อคุณเทรดเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ต้องมีการวิเคราะห์ครับว่า ผลการเทรด บันทึกการเทรด ง่ายๆคือบันทึกการเทรดครับว่า วันนี้คุณได้กำไรกี่บาทขาดทุนกี่บาทครับถ้าคุณเล่นสั้นนะ day trade หรือไม่ ถ้าคุณ swing trade ก็ก็ต้องมีเช่นกันครับพวกนี้ คุณต้องบันทึกการเทรดนะ ซื้ออะไรซื้อหุ้นตัวไหนซื้อเพราะอะไรซื้อตอนไหนอะไรเงี้ย ต้องมีครับแล้วก็บันทึกว่าวันนี้คุณได้กำไรได้ขาดทุนเท่าไหร่พวกนี้จะเป็น เป็น ข้อมูลให้คุณครับในการอะไรครับ มันจะย้อนไปที่อะไรครับ กำหนดกฎการเทรดหุ้นคุณครับเนี่ย พวกนี้มันจะต้องเป็น loop กันครับ loop กัน loop กัน ยิ่งคุณเทรด เทรดเยอะขึ้นบันทึกมากขึ้นเข้าใจตัวเองมากขึ้นรู้จุดอ่อนมากขึ้นแก้ไขมากขึ้นแล้ว ไอ้การเทรดคุณมันจะเป็นอะไรที่มัน คุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นคุณจะขาดทุนน้อยลงไปเรื่อยๆไปเนี่ย กำไรจะมากขึ้นเนี่ยแบบเนี้ย ถ้าทุกอย่างคุณมันดีขึ้นไปเรื่อยนะ คุณจะเข้าสู่โหมดสร้างความมั่งคั่งครับแล้วก็สุดท้ายคือ คุณจะ มีเงินใช้แบบ เหลือๆครับคุณก็จะแฮปปี้สนุกกับชีวิตได้นะครับ นี่ฮะนี่เป็นยี่สิบข้อทั้งหมดนะครับที่ผมได้เอามาจาก ฝรั่งนะครับแต่ ต้องบอกว่าจริงๆนี่มันเป็น มันยี่สิบข้อจริงดูเหมือนเยอะแต่นี่เป็นเพียงแค่นี้นะฮะ ผมบอกเลยว่า ถ้าเปรียบเทียบกับภาพนะเป็นอย่างเงี้ย มันดูราบรื่นครับแต่แท้จริงเนี่ย มันจะมีข้อย่อยในยี่สิบอีกมากมายครับเนี่ยคุณต้องเจออย่างเงี้ยคุณต้องลง ตก ตกร่องปีนเขาตกร่องแล้วตกน้ำอะไรเงี้ยเรื่อยๆครับเส้นทางมันไม่เรียบง่ายนะการเทรดเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่ามัน กว่าที่ คือจากสถิตินะ นักเทรดอะ ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะมันจะมีแค่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่สำเร็จดังนั้นที่เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นผู้แพ้ดังนั้นเนี่ยผมว่ามันไม่ง่ายนะครับมันไม่ง่ายเหมือนคุณปั่นจักรยานโอเคละ ตอนคุณวางแผนอะไรเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่ง่ายแหละเพราะว่า มันเป็นจินตนาการใช่ไหมคุณก็คาดหวังในสิ่งที่มัน มัน perfect แล้วแหละแต่ว่าพอทำจริงก็อย่าคาดหวังว่า ทุกย่างก้าวคุณจะมันจะ perfect คุณต้องคาดหวังว่าเนี่ยมันเนี่ย เส้นทางมันทำยังไงคุณถึงอยู่รอดนะพูดได้ง่ายอย่างที่ผมพูดถึงข้อหนึ่งคือ คุณต้องเรียนรู้ว่าสองปีแรกนะ ต้องเรียนรู้ว่าทำยังไงคุณถึงจะอยู่รอดได้เนี่ย พอคุณอยู่รอดได้นะ ทุกครั้งที่คุณล้มเหลวอ่ะ คุณจะเก่งขึ้นครับเนี่ยล้มเหลวหนึ่งล้มเหลวสองสามสี่ในสุดครับ ยิ่งคุณล้มเหลวคุณจะได้กฎการเทรดขึ้นมา ข้อหนึ่งหรือสองข้อไปเลยครับ ยิ่งลงสนามมากเท่าไหร่ความล้มเหลวจะมากขึ้นตรงนั้นแต่ว่าความล้มเหลวมันไม่ได้กำหนดมันไม่ได้ชี้วัดว่าคุณโง่หรือคุณไม่รู้แต่ แต่ว่ามันเป็นการบอกว่าเฮ้ย นี่เป็นทางทางเลือกที่ไม่ดีนะ คุณต้องหาทางเลือกใหม่หรือคุณต้องบังคับตัวเองไม่ให้หลงมาทางนี้อีกเนี่ย ยิ่งคุณเจอความล้มเหลวมากเท่าไหร่คุณยิ่งรู้ รู้จักว่าเส้นทางที่ถูกต้องมันมันไปทางไหนกันแน่ครับเนี่ย ในที่สุดครับ ใช้เวลากับมันครับการเทรดนะฮะให้เวลากับมันนะ สามปีแรกเนี่ยควรเรียนรู้ว่าตลาดทำงานยังไงแล้วก็อีกสองปีครับ ควรคุณจะเรียนรู้ว่าคุณจะทำเงินจากตลาดได้อย่างไรเนี่ยให้เวลากับมันครับยี่สิบขั้นตอนนี่เป็นเป็นแค่เพียงภาพคร่าวๆภาพใหญ่นะเป็นทฤษฎีครับเหมือนว่าคุณ คุณเรียนอังกฤษเนี่ย มันก็มีหนึ่งศูนย์หนึ่งใช่ไหม เศรษฐศาสตร์หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยแต่แท้จริงแล้วเนี่ยมันเป็นเป็นแค่ภาพภาพใหญ่ตุ๊กตา ที่เหลือคุณต้องลงละ ลงมันจะมี section มีแบ่งแยกเป็นโอ้โห หลายประเด็นเลยนะฮะการเทรดเช่นกันนะครับ ยี่สิบขั้นตอนนี้เป็นแค่ตุ๊กตาเป็นภาพใหญ่ ที่เหลือคุณต้องให้เวลากับมันนะครับนะฮะ เท่านี้นะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ